เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Cookie Run Oven Break กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับเราจะมารีวิว patch อัปเดตใหม่ของเมื่อวานนี้นะครับผมอ่าเป็น patch ของอัปเดตของคุกกี้ขนมปังเมลอนนั่นเองนะครับผมก็ขอโทษด้วยครับที่วันนี้เอ้ที่คลิปนี้มาช้านะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานไม่ว่างนะครับผมแต่ก็ มีเข้ามาเขาเรียกว่าอัพตัวขนมปังเมลอนไว้แล้วนะครับผมก็ ถือว่าเป็นตัวที่เล่นแบบงงๆเนาะ patch นี้นี่คือแบบเป็นตัวที่คุกกี้แล้วก็โหมดใหม่นี่งงๆมากๆนะครับผมและแล้วยังเออเอองงๆอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมยังไงก็ตามนะครับอย่างที่บอกว่าขอโทษด้วยครับที่ อ่ะคลิปอัปเดตนี้มาช้านะครับผมก็ เนื่องจากติดธุระหลายอย่างนะครับผมเนื่องจากว่าแบบที่บ้านมีคนอยู่ด้วยนะปกติผมอัดไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะครับผมก็นั่นแหละมีเมื่อวานมีคนอยู่นะครับก็เลยไม่ได้อัดนะครับผมแล้วก็เอ่อติดเรื่องของเขาเรียกว่าการทำนู่นทำนี่ด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้มาอัดนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูคุกกี้ขนมปังเมลอนกันดีกว่านะครับผม อันนี้คะแนน top ยี่สิบห้านี่คืออัพเต็มแล้วก็เล่นแบบโมโม่ซั่วๆนะครับ อ่ะลองดูดิ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมบอกเลยครับว่า เล่นยากนะฮะ ตรงนี้ขุด เนี่ยมันจะงงงี้แบบเฮียมันมันคือคือเราคือเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องเอ่อ เราเราเราต้องกดเขาเรียกว่ากดวิ่งกี่บล็อกอะไรเงี้ยคือคือคือมันแบบ คือมันต้องค่อยๆกดไปอ่ะเออมันแบบกดรวมไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นเพลงของเอ่อ แลนแลนแลนสี่ใช่ไหมเออ โอเคครับผมพลาดตะกี้ไปนะฮะแต่ไม่เป็นไร เพลงแลนสี่แต่มาทำใหม่ให้มันดูแบบให้มันให้ให้มันดูมีสีสันมากขึ้นนะฮะ โอเคไป let's go เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าที่ผมสังเกตนะตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่ อ่าเขาเรียกว่าความคล่องตัวของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวอื่นนะครับผมตัวอื่นเนี่ยเวลาเล่นแล้ว skill มันจะคล่องตัวมากๆนะครับแต่ว่ากับการนับตัวนี้นี่คือเป็นตัวที่ต้องค่อยๆวิ่งนะครับผมต้องค่อยๆใช้ skill ไปเพราะไม่งั้นอ่านั่นแหละนะครับผม ไม่งั้นเขาเรียกว่าในส่วนของอ่า ในส่วนของการทำคะแนนหรือว่าทำแต้มเนี่ย skill แบบใช้ skill เนี่ยมันจะหายไปนะครับผม นะผมข้ามผลเลือดไปแล้วนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเล่นแก้แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็แน่นอนครับผมว่าเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะเป็น คลิป challenge ของคุกกี้แบล็คเบอร์รี่นะครับคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ไป let's go อืม อืมผมก็ยังคงแปลกใจนะครับที่ว่าตัวนี้เป็นคุกกี้เพศหญิงนะฮะ อ่า คุกกี้ขนมปังเมลอนนี่เป็นคุกกี้เพศหญิง นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลย นั่นแหละนะครับผม อืม อืม เพลงนี้คือของแลนสี่จริงๆเลยนะครับผม เป็นสี่ขีด หนึ่งกับสี่ขีดสองเนาะ เออ แต่ผมชอบนะ เพลง เพลง เพลงมันโทนมัน happy กว่าเยอะเลย ถ้าเป็นของแลนสี่ขีดหนึ่งนี่จะเป็นแบบ อ่า ลึกลับนะฮะ เออ แบบลึกลับ เอ้ย เหมืองนี้แม่งน่ากลัวอะไรเงี้ย แต่นี่เพลง เพลงนี้คือมันแบบ เหมือง คือลงเหมืองก็ happy อ่ะ เออ ไป let's go ผมไม่รู้นะครับว่าเขาใช้เซตอะไรกันครับ แต่ว่านี่คือเซตที่ผมส่องมาล่าสุดแล้วผมไม่ได้ส่องต่อด้วยนะฮะ แต่รู้สึกว่าถ้าเก็บขวดเลือดไม่ทันหนึ่งรอบก็นั่นแหละนะครับผมก็น่าจะยิงไม่ทันละนะฮะ สำหรับ เอาจริงๆแล้วสำหรับเซตขึ้น diamond นี่ผม ผมตอนแรกผมว่าจะทำนะ แต่ว่าคือแบบ อ่า คือด้วยความที่ว่าของมัน full หมดแล้ว แล้วผมก็เลยไม่ได้ทำนะฮะ อ่า ก็เลยอดไปนะครับ เห็นช่องอื่นเขาทำกันเยอะไง แต่ว่าช่องผมไม่ได้ทำนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าแบบ เออ เซต เซตขึ้น เซตขึ้น diamond มันแบบ สำหรับเราคือมัน มัน มันค่อนข้างขึ้นง่ายถ้าเกิด ถ้าเกิดของมันตันหมดแล้วไง แต่คนอื่นมันไม่ใช่ไง ผมก็เข้าใจได้ครับ แต่ว่าคือปัญหาคือของผมแบบ ผมมาถึงก็อัปเกรดคุกกี้เป็นเวลสิบ สิบแล้วอะ คนอื่นเขาเวลห้าเวลหกกันอะ ของผมเวล เวลสิบแล้วก็คือแบบเอออดแล้วนะครับผม แต่ถ้าให้เอาจริงๆให้ผมเดานะ เซต เซตที่แบบเอาไว้ขึ้น diamond จริงๆของด่านนี้น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นไอ้นี่แหละมั้ง น่าจะเป็นกระจก เป็นแผนที่ แล้วก็ไอ้อันนึงน่าจะเป็นม้าปะ เออ เท่าที่ผมจำ เท่าที่ผมดูนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คิดว่านะ อันนี้ <laughs> ตอนแรกผมเห็นเป็นบอลลูนนะครับ มันคือเพชรนะ เออ โอเค แล้วก็เดี๋ยว อ่ะ หลังจบตรงนี้เดี๋ยวผมไปเล่นโหมดใหม่ต่อนะครับ โหมดใหม่ก็ถือว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างที่จะ สนุกนะครับผม ก็สนุกนิดนึงนะครับ พอสมควรนะครับ มีอะไรให้ทำให้ไม่เบื่อนะครับผม เพราะว่า อ่า หลังจากที่น้องหัวหอมเข้ามาเนี่ยนะครับผม ก็ถือว่า อ่า ถือว่าผมเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับผม ก็ เล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยนะครับผม ไม่ ไม่มีโหมดใหม่ก็ถือว่าค่อนข้างเบื่อพอสมควรนะฮะ แต่นี้มีก็ดีเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ไป อันนี้ก็คือปังเมลอนนะฮะ ส่วนโดยรวมก็คือเริ่มค่อนข้างงงพอสมควรนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นนี่ดีกว่า บี ห้า นะฮะ โอเค เอ้ย normal เหรอ อ๋อ มันมีแค่ normal นี่หว่า ผมลืม หาก่อน มีห้องไหนว่างมั่ง ขอด้วย ขออยู่ด้วย ไปไปไป ก้อนลาวา เก้าร้อยแปดสิบล้านเลยเหรอ เลือดเยอะ อ่ะ โหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เราจะต้องมาวิ่ง เอ่อ โห เยลลี่หมีเหลืองบวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะฮะ ฉะนั้นตัวที่น่าจะเหมาะสม คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสมบัติก่อน สมบัติ ถ้ามันมีหมีเหลืองอย่างนี้เยอะๆนะครับ แปลว่าเยลลี่ถั่วได้ทำงานแน่ๆ เรามาดูกันครับ ว่าสิ่งที่ผมคิดจะเป็นจริงหรือเปล่านะฮะ มา จริงไหม จริงไหมโอ้ ยากอยู่นะครับ โอ้ ตรงนี้ผมใส่ไอ้สมบัติไอ้นี่มาดีกว่า ไอ้สมบัติอะไรนะ ไอ้สมบัติเขาเรียกอะไรนะ ไอ้เอ่อ สมบัติที่มันเสก เสกเยลลี่ธรรมดาให้กลายเป็นเยลลี่หมีอะ เออ ลืมใส่มาไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ ช่วงนี้เหอะของใหม่ครับ เล่น เล่นด่านไหนก็ใช้นางฟ้าทะเลนั่นแหละนะฮะ คิดว่าน่าจะทำคะแนนได้ประมาณ สามร้อยล้านถึงวะ น่าจะถึงอยู่มั้ง เอ่อ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นโหมดนี้นะครับ ก็โหมดนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือจะมีบอสมา บอสมันก็คือเอาจริงๆมันก็คือแบบพวกทำแต้มมาแล้วจริงๆนะครับ เป็นแบบเป็นตัวเขาเรียกว่า เอ่อ เป็น เป็นแบบ เป็น เป็นคะแนนกำหนดมาว่า เออ อ่า บอสตัวนี้มีเลือด เก้าร้อยแปดสิบ ล้านนะครับผม เราต้องวิ่งทำคะแนนเพื่อที่จะเขาเรียกว่า นั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะทำลายบอสนะอะไรเงี้ย แต่ความจริงมันก็คือแบบ มันก็คือมี มีคะแนนกำหนดมาให้ เก้าร้อยแปดสิบ ล้าน ทุกคนต้องทำคะแนนให้ครบนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าวิ่งกันหกคนเนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดทุกคนทำคะแนนเนี่ยผมว่าสบายๆฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็จะได้แบบคนละสักสองร้อยล้านก็ถือว่าชนชนะละนะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะโอเคนะครับเพลงด่านนี้ก็นึกถึง ในภาคไลน์นะฮะ ด่านที่เท่าไหร่นะ เอ่อ chapter สาม เออ ด่านที่ได้คุกกี้รีเจนเป็นผู้หลักคีนะ โอ้โห เป็นด่านที่หลายๆคนค่อนข้างเกลียดนะครับ แม่งเล่นยากนะฮะ เล่นยากมากนะครับ อ้าว ทำไมกลายเป็นอันเนี้ย เจริญ โอ้ย สบายๆครับอย่างงี้ สองร้อยยี่สิบสองเนี่ยยังยังไม่ได้ใช้ผัดเลยเนี่ยโอ้ สี่ร้อยล้านสบายๆครับอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะชิวๆเลย อืมเยลลี่เยอะเยลลี่เยอะ ความจริงก็ใช้ตุ๊กตาหมีก็ได้นะแต่ว่าผมยังอัพไม่ตันนะฮะเวลสิบยังเวลสิบอยู่เลย ถ้าตันก็น่าจะเอาเอามาใช้ได้เหมือนกันแหละจริงๆ สองร้อยหกสิบล้านอะ ผมผมเชื่อว่าน่าจะจบที่สามร้อยล้านได้นะครับคิดว่าถึงถึงอยู่ เล่นกันสามคนก็ได้แล้วจริงๆอะถ้าเกิดแบบคนที่แบบปั่นแต้มโหดๆอะไม่ว่าเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าสักสามคนนะเออ ปั่นแต้มกันคนละสักสามร้อยสี่ร้อยเอสามร้อยกว่าๆเออ สักสามร้อยห้าสิบล้านอะต่อคนอะโอ้โหสบายๆครับผมบอกเลย สู้ได้สบายๆฮะ โอ้ มีคนอ่าปั่นแต้มเรียบร้อยแล้วนะฮะ รู้สึกว่าสมบัติเกาะนี่เวลาชนจะไม่มีการบอกแล้วนะครับว่า ชนแล้วนะนะครับผมมันจะไม่มีการหยุดแล้วเหมือนเขาปรับไปแล้วเหมือน dev เหมือน dev แก้แล้วนะฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่แย่หน่อยๆนะฮะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย มันจะไม่มีการปรับตรงนี้นะฮะ ไปลุยต่อเลยลูก lobster นะฮะ ผัดคู่ใจของคุกกี้เอ่อนางฟ้าทะเลนะฮะหรือเปล่าคิดว่าน่าจะใช่แหละ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยตามเนื้อเรื่องคือ lobster นี่เป็นคนที่จะแย่งชิงไข่มุกของนางฟ้าทะเลนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ แย่พอสมควรนะฮะ และในความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกว่าคุกกี้คุกกี้ lobster หมั่น เป็นอะไรนะเป็นหมั่นไส้ปะเออหมั่นหมั่นไส้คุกกี้นางฟ้าทะเลนะรู้สึกถ้าจำไม่ผิด ก็คือแบบมันโทษเพราะว่านางฟ้าทะเลก็เลย นั่นแหละนะครับเพราะว่านางฟ้าทะเลเลยทุกอย่างมันเลยเป็นแบบเนี้ย โอเค ผมได้สี่ร้อยสิบหกล้านนะครับ เดี๋ยวที่คนอื่นเท่าไหร่ ฮะต่อเลยเหรอ อ๋อมันมันอ๋อมันต้องสู้สองตัว พลังแม่เหล็กจิ๋วเพิ่มเกราะป้องกันสองครั้ง อืม ถ้าแปดร้อยสามสิบหกนี่ผมว่าเราเอาเป็น เราลองเอาแบล็คเบอร์รี่ไปเล่นดีกว่าครับอย่างเงี้ย ผีพ่อบ้านแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผัดสองเป็นตัวนี้ก็ได้มั้ง สมบัติเปลี่ยนนิดนึงครับเปลี่ยนเป็นหอยดีกว่า เพราะว่าดูแล้วด่านนี้น่าจะต้องเน้นเน้นทำแต้มเอาเรื่องเหมือนกัน โอเคผมไม่รู้นะครับอันนี้อันนี้ผมเล่นครั้งแรกเลยนะฮะ แล้วนี่ยังเป็นแค่ normal ด้วยยังไม่ใช่ hard mode ด้วย โอ้อะไรกันเนี่ย อ๋อนี่ไงด่านด่านค้างคาวไอ้นี่ใช่ไหมด่านที่มันเป็นค้างคาว อ่าเข้าใจละเออใช้ได้เว้ย อ๋อโอเคเข้าใจละ ผมเก็บหอยอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ โยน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 ลงบอสไป บูมบูม ยิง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 เออนั่นแหละเออมันต้องอย่างนี้สิ feel feeling มันถึงจะเป็นแบบตีกับบอสหน่อย ไม่ใช่แบบ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ โยนไปเออนั่นแหละ โอ้เกือบแล้ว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  โอเคเอ้ยนี่ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่สบายสบาย อ่าเชียร์แล้วชนแล้ว สบายสบายไหมล่ะ บอสไม่ปล่อยทันโดได้ด้วยนะ เป็นบอสเป็นบอสประเภทไหนกันวะเนี่ย โดนไปขนาดนั้นไม่ตายได้ไงวะเนี่ย หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย เอาสิ ถึงก่อจะหมดแล้วแต่ก็นั่นแหละ ต้องหลบดีๆนะต้องดูจังหวะการยิงของบอสดีๆบอสจะชอบยิงดักนั่นเองอะ นี่หลบได้ อ่ะชนไปแล้วไม่ทันละ อ๋อทุกทุกผัดจะมีการจะมีการป้องกันการโจมตีสองครั้งครับโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เอานางฟ้าทะเลมาวิ่งน่าจะ work กว่าเนี่ยเพราะว่ามันมี skill บินด้วยมันจะข้าม skill ขวางของคุกกี้เอของไอ้ บอสได้นั่นแหละเออ สามร้อยสิบเก้าครับคนเอาเชอร์เบตมาเล่นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ โอเคผมพอผมหมดแล้วพอแล้วนะครับวิ่งต่อไม่ได้ละ โอเค อ่าเป็น เอ็ม วี พี ฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคครับออกพอละเดี๋ยว เรามาเล่นแค่นิดนิดหน่อยๆนะครับเอาเอาให้ให้ดูว่าแบบเออ มาเล่นอะไรยังไงนะฮะ โอเคครับ อ่ะ ก็สำหรับโหมดใหม่ก็ประมาณนี้แล้วกัน มันก็ตีบอสขำๆนะครับผม ก็ถ้าใครที่แบบมีเพื่อนก็ตั้งตี้กัน แล้วก็ไปตีบอสก็ได้ แล้วก็เปิดห้องให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสีสันของเกมนะฮะ เอ่อ แล้วก็มีสมบัติใหม่เนาะ ปังเมลอนนะครับผม ก็รู้สึกว่าสมบัติใหม่ที่ผมยังไม่ได้ลองใช้ ยังไม่ได้ลอง test คะแนนเลย ว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับอัปเดตใหม่ก็ถือว่าไม่ได้เล็ก แต่ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับผม ก็ถือว่ากำลังดีกลางๆนะครับผมไม่ได้เป็นแบบอัปเดตแบบใหญ่มีอะไรให้ทำเยอะแยะเหมือนตอน Breakout ไอ Breakout ไอ้นี่มานครใต้สมุทรชูการ์เทียมานะครับผมตอนนั้นคืออัปเดตค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับผมเพราะว่าเป็น Breakout ใหม่ด้วยนะครับผมแต่นี่เป็นแค่โหมดใหม่ฮะก็โอเคถือว่าขำๆเล่นเล่นกันได้แบบสนุกๆนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เอ่อสำหรับคลิปหน้านะครับผมผมยังไม่ชัวร์นะครับอาจจะเป็น challenge คุกกี้แบล็คเบอร์รี่หรือไม่ก็อาจจะเป็นอ่ารีวิวของคุกกี้ขนมปังเมลอนนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมอาจจะเอาไปเล่นใน LAN แลน เอฟ เอ็ม LAN ว่าเออแบบทำคะแนนได้ดีแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ